สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวอิ่มแล้ว บัดทีนี้ก็ได้เวลาไปทำงานแล้วนะคะพี่น้อง ไป เฮาไปทำงานกันค่ะ กินข้าวเที่ยงอิ่มแล้วค่ะพี่น้อง บัดทีนี้ก็สิไปทำงานแล้วเด้อค่ะ ไปค่ะ เจอกันที่ทำงานนะคะ เมียวเมียว ลูกหลานทั้งหลายแหละ <laughs> ลูกๆ เต็มเลย ไปแล้วค่ะ กินข้าวเที่ยงก็กินฟ้าวๆ พี่น้องเอ้ย จังซี่แหละเนาะ พักเที่ยงมันก็คราวเดียวเนาะพี่น้อง พักเที่ยงก็เข้ามากินข้าวบ้านค่ะ พอได้มาเบิ่งบ้านนำนะคะ บ้านกับที่ทำงานก็บ่ไกลกันนะคะพี่น้อง ก็เลยเข้ามากินข้าวเที่ยงอยู่บ้านนะคะ เข้ามาเกือบทุกมื้อแหละค่ะพี่น้อง นอกจากมื้อใดสิติดธุระหรือว่าขี้คร้านอีหลีจังสิบ่เข้ามานะคะพี่น้อง ไปค่ะทุกคน <laughs> อุ้ย เสียงหยังเมื่อกี้ <laughs> อุ้ย แต่อยากอายแท้ อุ้ย ตาย ไม่ได้ <laughs> กินอิ่มหลายจนเอี่ยมพี่น้องเอ้ย อุ้ย แต่อยากอายเพิ่นแท้ <laughs> ไปค่ะ บ้านกับที่ทำงานก็บ่ไกลกันนะคะ ขี่รถประมาณจัก 5 นาทีนี่ล่ะ ก็ฮอดแล้ว ขี่รถจัก 5 นาทีก็ฮอดแล้วค่ะพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศดีๆ เด้อ ข้างทางข้าวเขียวชอุ่ม ข้าวเขียวชอุ่มเลยข้างทาง เห็นบ่คะพี่น้อง บ่เห็นเนาะ เห็นบ่ ข้าว <laughs> เดี๋ยวมื้อลุนสิไปถ่ายทุ่งนาให้เบิ่งดอกค่ะ เนาะ มื้อนี้เดี๋ยวจั่งใดขับรถก่อนนะคะพี่น้อง มันอันตรายเนาะ ถ่ายไปนำขับไปนำเนาะ เอาแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชม ฝากติดตามให้นางแน่เด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ